เอสระและคิลิบโดยใน
ขบวน แห่เทียนถวายเทียนพรรษาเขต ศพแม่เสรียงศพเมอแม่ฮ่องสอน และก็ท่าสองยาง และก็แม่ละมาด จังหวัดตากนะ
นี่มันต้นอย่างนี้
ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านแม่วะหลวงนะถวายเทียนไปแล้ว
บุ๊กอะ
วัดนี้เป็นวัดที่9นะ
เป็นบ้านเฮานี่อย่าง
นี่ถนนกำลังจะออกจาก แห่วัดที่อยู่ในหมู่บ้าน กำลังจะเข้าสู่เส้นทางหลัก
ตลาดจีน
อันนี้คือขบวนรถที่กำลังเดินมาทั้ง5 คันนะ
เป็นอาหารนะอาหารที่
เส้นทาง แม่ละมาด แม่ตื่นอมก๋อย ระยะทางเกือบ100 โล ทางคดเคี้ยว แต่ว่าเอ้ย เวลามันจอดอย่างเงี้ย เวลามันจอดโชวีมันแบบเพื่อเฮาเลยอ่ะ
เออ
ผมใจ
มันมีอุปสรรคข้างหน้าไหม
ฮะ โอเค
ถ้าโค้งอันตรายก็ไปตรงเลยครับ หมู่บ้าน เลอต่อ
เอาไหมพี่แหม่มลูกไม่เอา ชอบถ่ายวิวมากกว่าจริง
ดูเส้นทางที่เรากำลังจะเดิน ทางด้วยยานพาหนะ ดู ไม่มีบุญไม่ได้มา
เขาลงป่า
ใจไม่ถึง
สุขใจ
ไม่สามารถมาได้ ดูทางก็รู้
นั้นเห็นไหมภูเขาเสียดฟ้า ตามลงมา
ดูนู่นที่เราจะข้ามดอยไปนู่น มันมีจุดพักรถเป็นจุดๆ
เสาสัญญาณวะเนาะ ว่าน่าจะเก่ง สุดแล้วเราได้ไปถึงบ้านทัศกรรมได้
บ้านไหน
บ้านที่แปลงตะบนทั้งเที่ย ที่ผมมางานพี่ว่างานเอง
ถนน แม่ละมาดแม่ตื่น พระกระเชนพระกระเช ทางนี้ดีเนาะ เดี๋ยวก็ว่านะ มันมีเลนครึ่งครึ่งยังไม่ถึงสองเลนดี อายะ เส้นถนนตาก สัญญาโทรศัพท์ดี
ตอนนี้สัญญาณใส่เจียวเนี่ยทูก็ขึ้นเลยตอนนี้นะ
นะมีสองสาวอยู่ท่านเราอ่ะ มันลงพระกระเชก่อน
นี่ไหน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 
อ้าวหาเนี่ย
ใสในบวรศาสนาเฮา ดังนั้นเดิมของวัด โคบือเนี่ยสำนักสงฆ์โคบือเนี่ย ในสมัยของ หลวงปู่ครูบาวงท่านได้มา ประพฤติปฏิบัติมาหลังจากนั้นมาก็ มีท่านพระครูชานุครูบาชานุ สีหานันโทหรือว่าท่านพระครูสถิตสุภการนั้น มาบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ปกปัก รักษาเขตของวัดวารามเป็นวัดร้าง แต่บ่มีพระสงฆ์องค์เจ้านั้น มาดูแลกันดังนั้นก็มีท่านพระครูนี่แหละ
เขตแม่ตื่น อมก๋อยเชียงใหม่แล้ว
ถนนไปถึงแต่ว่า
ผ่านโครงการบ้านเลอตอ
มันไม่ค่อย ไหนทางนี้ไม่ค่อยดี มันดีทางนี้
เข้าสู่บ้านพระกระเช
ทางนี้มันดีตรงนี้มันอะไรมันเยอะ ที่เรามา
นี่กำลังจะเห็นแม่ตื่นนะ
เป็นอย่างเนี้ย
ดอยที่เราเห็นเป็นแม่ตื่น ถนนที่เรากำลังจะเดินทางก็คือ เข้าสู่เมืองตื่นหรือว่าเมืองแม่ตื่นนะ
เขาแยกเป็น